นะอยากก็อยู่ยังมีสบายเป็นอย่างนั้นเนาะ คราวนี้จากชาดกเรื่องนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า นรชนผู้ใดมีจิตไม่ท้อแท้ มีใจไม่หดหู่บำเพ็ญกุศลธรรมเพื่อบรรลุความเกษมจากโยคะนรชนผู้นั้นพึงบรรลุความสิ้นสังโยชน์ทุกอย่างโดยลำดับ ในที่นี้ในพุทธพจน์นี้เราจะเห็นว่ามีคำศัพท์ของพระอยู่สองคำใหญ่ที่เราอาจจะไม่เข้าใจคือคำว่าโยคะกับสังโยชน์หลวงพี่ก็เลยไปค้นแล้วก็นำมาแสดงให้ดูเนาะ โยคะเนี่ยก็คือ กิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในวัฏฏะ กิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในวัฏฏะซึ่งมีด้วยกันเนี่ย4ข้อ มี4ข้อด้วยกันเนาะเราลองฟังดูว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือ กามโยคะ กามโยคะก็คือโลภะที่มีความยินดีพอใจติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันเป็นกิเลสที่ผูกตึงไว้ไม่ให้พ้นจากสังสารวัฏ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเราพอใจในพวกนี้มันผูกนี้ตลอดเราก็เลยไม่หลุดพ้นสักทีเนาะอันนี้ข้อแรก ข้อที่2ก็คือภวโยคะ คือโลภะที่มีความยินดีพอใจในภพในขันธ์ก็ฉันยังพอใจที่จะอยู่บนสวรรค์ยังมีความพอใจที่จะเกิดบนโลกมนุษย์อย่างเงี้ยมันมีความสุขดียังไม่อยากที่จะหมดกิเลส ข้อที่3คือ ทิฏฐิโยคะความเห็นผิด อันเป็นกิเลสที่ตึงไว้ไม่ให้พ้นจากสังสารวัฏ เห็นดำเป็นขาวเห็นขวาเป็นซ้ายเห็นหน้าเป็นหลังเห็นมืดเป็นสว่างอย่างเงี้ยคือความเห็นผิด และข้อที่4อวิชชาโยคะความไม่รู้อันเป็นกิเลสที่ตึงไว้ไม่ให้พ้นจากสังสารวัฏคือมีความไม่รู้เข้ามาบดบังอันนี้คือในเรื่องของโยคะเนาะ